มันมันก้มกึ่งไปทางไม่เข้ายาอาจารย์เบียรเข้าสิงมันก็คงไม่ขนาดนั้นมั้งโอ้อาจารย์เบียเป็นคนปฏิบัติธรรมน่าจะไม่ฟ้องถ้าเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมจะไม่ฟ้องไม่ไม่อยากให้มันมีวิบากกรรมคนที่ไปแจ้งกับเป็นทนายไหมล่ะเรียนกฎหมายมาไม่ก่อนอยู่ๆก็ไปแจ้งดะไปหมดเลยพูดมาขนาดนี้ต้องให้มันนั่งชี้หรอว่าใครจะผิดใครจะถูกใครจะรอดใครจะไม่รอดคือเวลาคนเราจะไปแจ้งความอ่ะ เราต้องดูองค์ประกอบด้วยว่าเขากระทาอะไรอ่ามาตราร้อยสิบสองพูดใดหมิ่นประมาทองค์ประกอบนะมิ่นประมาทไหมดูมิ่นไหมอ่าแสดงความอาฆาตมาดร้ายไหมมินประมาทผมว่าไม่ไม่หมิ่นประมาทแสดงความอาฆาตมาดร้ายไหมผมไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยดูมิ่นไหมอันนี้ต้องตีความในเนื้อหาที่อาจารย์เบียร์พูดและมีการเปรียบเปยถือเป็นการดูหมิ่นไหม น่าสนใจเพราะเป็นประเด็นข้อกฎหมายเท่าที่ฟังมาเนี่ยจับใจความได้ประมาณว่ามีทั้งอายการมานั่งถแถลงด้วยอายการที่ปัจจุบันยังเป็นเจ้าพนักงานของรัฐอยู่นะมาถแถลงด้วยแต่ก็จะพูดในมุมมุมทางกฎหมายให้ความรู้ทางกฎหมายอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกไหมที่ผมเห็นพนักงานอายการ แม้จะไม่ใช่ในคดีนี้นะครับมานั่งถแถลงข่าวกับเอกชนด้วยนี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะไม่แน่ใจแต่ว่าที่ถแถลงออกมาเนี่ยเท่าที่ฟังมาก็เป็นการสอนกฎหมายแหละแต่ทายาทโมเส็งเขาโชว์กระดาษด้วยเอ่อโชว์กระดาษว่าเขาจะจะยื่นฟ้องใครบ้างแต่เขาไม่ได้บอกว่าใครบ้างนะสแสดงว่ามันจะมี2ขยักขยักของอาจารย์เบียร์กับขยักของลูกศิษย์เอ่อตอนนี้ก็แปลว่าลูกศิษย์ออกมาลุยแล้วเนะี่ยพอมันเป็นไวรัเล่แล้วก็มันมีการผลิตคลิปซ้ำๆก็จะมีฐานแฟนคลับผมผมก็นั่งฟังมาทัั้้้้งงงงววนนลเเรรื่อออยาาาากูขชบบ ว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมก็นั่งฟังเอ๊ะเท่าที่จับใจความได้นะในมาตาร้อยสิบสองอาจารย์เบียร์คนตื่นทําก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนี่มีหมอจะโดนฟ้องด้วยไหมเห็นว่าไม่รู้หมอคนไหนเหมือนกันคือไม่ได้ตามว่ามันมีประเด็นอะไรกับใครบ้างแต่ในในสื่อหลักอ่าในสื่อหลักก็จะมีจะมีอยู่แค่ไม่กี่กลุ่มแต่ในสื่อออนไลน์จะมีเยอะ แกล้งคนดีช่วยพระนอกรีดมันก็คงไม่ขนาดนั้นมั้งโอยจารย์เบียเป็นคนปฏิบัติธรรมน่าจะไม่ฟ้องถ้าเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมจะไม่ฟ้องไม่ไม่อยากให้มันมีวิบากกรรมอ่านี่ของคนที่ศึกษาธรรมะมาแต่คนที่ไปดา่าบริษัทมอเส็งเขาฟออ้องเออนี้ก็ต้องบอกให้รู้เลยแยกส่วนกันผมก็นั่งดูผมไม่ได้ดูอะไรหรอกครับว่าเขาจะชี้แจงว่าอะไรยังไงแต่ผมอยากจะดูว่าอ่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดรับบริจาคมันก็จะมีการวิพากวิจารณ์ เพราะมันเป็นประเด็นสาธารณะมันได้รับการยกเว้นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา329การติชมโดยสุจริต ก่อนหน้าที่อาจารย์เบียจะบอกไม่ฟ้องร้องใครวันสองวันก่อนหน้านี้ก็ดูอารมณ์ร้อนเหมือนกันแต่เข้าใจได้อาจจะด้วยภาวะทั้งต้องสอนทำอ่านี่ข่าวสัมภาษณ์อีกแล้วก็มาสัมภาษณ์ทั้งวันอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้อาจจะเหนื่อยมัง้งแต่ผมไม่รู้นะเห็นเ,เห็นมีคนที่เขาเคยเจออาจารย์เบียหลังฉากบ่อยๆอาจารย์จตุรงเห็นเขาโพสในเ c e b o o k ว่าอาจารย์เบียไม่ไม่ได้ค่อยเหมือนในถ้าถ้าเออเขาหลักเรียกว่าอะไรตัวจริงคือเหมือนในทีวีเอ้ย ตัวจริงเหมือนในทีวีออกทีวียังไงนั่นคือตัวจริงใน tikt o อกนั้นอาจจะเป็นการอ,อ,อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์จะดูลงใช้คําว่าอะไรนะอาจจะเป็นเหมือนกับคอนเทนต์ในติ๊กต็อกอาจจะเป็นคอนเทนต์แต่ว่าตัวจริงก็คือที่ไปออกรายการทีวีประมาณนี้คาแรคเตอร์ในการสอนออประมาณนั้นแหละคาแรคเตอร์ในการสอนอื เป็นคาแรคเตอรในการสอนแต่ว่าตัวตนจริงๆกันอยู่ในทีวีอันนี้ฟังจากคนอื่นพูดนะไม่ไม่รู้จักจำเบียร์เป็นการส่วนตัวหรอกแต่ถามว่าเคยเจอไหมก็เคยเจอที่ช่องสามนี่แหละเข้าจริงไม่จริงก็เช็คสิค่าจะได้รู้อืมมันมันมีกฎหมายเขียนไว้ชัดอยู่แล้วมันมีกฎหมายเขียนไว้ชัดอยู่แล้วเราไปซื้อหรือเราไปดูใน Google ก็ได้ว่าหลักกฎหมายอ่ะมันมีแนวดีกาว่าไงเออ เวลาสอนธรรมไม่หยาบคายครับจริงๆมันน่าจะเป็นประเด็นว่าอาจารย์เบียร์ไปเปรียบเทียบมากกว่าพอไปเปรียบเทียบบ่อยแล้วมันก็เลยมีการกระทบกระทั่งกันเป็นคําพูดที่ใช้นั่นแหละคือหยาบคายส่วนหนึ่งแต่ว่าการเปรียบเทียบไงพอเป็นการเปรียบเทียบบางคนก็อาจจะมองแตกต่างกันหรือไม่เห็นด้วยการพูดเรื่องสถาบันก็เป็นเรื่องเก่าแต่แต่ถามม่พูดจริงไหมพูดจริงแต่ว่าก็พูดในบริบทที่อาจารย์เบียร์ชี้แจงนั่นแหละเออบางทีสอนธรรมะก็โดนตรวจสอบก็เป็นธรรมดา คือถ,ถ้าไปดูข้อกฎหมายอะ่ะผมผมแนะนํำไปดูใน Google ก็ได้เออผมว่ามันมันชัดอยู่ว่าผิดไม่ผิดอะไปดูเอาได้ก็ <S <S ถ้าฟังจากคลิปเต็มนะ่ะผมก็คิดอย่างนั้นแหละถ้าฟังจากคลิปเต็มนะ ผมก็คิดเหมือนกันที่คุณคิดนั่นแหละ,ะแต่ว่าถ้ามันมีประชาชนเขาติดใจเขาก็ไปให้เบาะแสเขาก็ไปแจ้งความแต่มันจะเข้าองค์ประกอบทางกฎหมายไหมเดี๋ยวเขาต้องส่งไปให้กองคดีเกี่ยวกับมาตรา112ของตํารวจเขาดูด้วยแล้วก็มีของอายการเขาดูด้วยไม่ใช่ว่าไปแจ้งแล้วจะต้องผิดเสมอไปมันไม่ใช่นะคนหาเรื่องมันก็ตัดไม่แค่ช่วงสั้นๆคือคุณต้องเข้าใจในมุมคอนเทนต์คอนเทนต์อ่ะมันก็ต้องตัดให้มันมีคนอยากดูมันก็ต้องตัดให้มันมีคนอยากดูแต่พอคนมันอยากดูแล้วปุ๊บอ่ามันทําให้คน่เาาวยงงรริๆกตัด ่อคลิปเนี่ยนะมันมีกฎหมายเรื่องของพรบอรคอมพิวเตอร์นะมาตรา16การตัดต่อภาพของผู้อื่นนะคนไปแจ้งความชื่อชื่อโอมอ่ะถ้าโอมฟังแค่นี้แล้วโอมไปแจ้งความเนี่ยโอมควรจะไปแจ้งเงียบอย่าเพิ่งมั่นว่ามันจะเข้าองค์ประกอบทั้งกฎหมายโอมไม่ควรไปแถลงข่าวมพนพอไปแถลงข่าวแล้วมันถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมามันเป็นเรื่องใหญ่ไนงะกับทีมทนายของอาจารย์เขาเขาก็เป็นก,กฎหมายก็ฉบับเดียวกันบอกคุณดูซิมมันมีคนที่ไปแจ้งกับเป็นทนายไหมล่ะเรียนกฎหมายมาไม่ก่อน อยู่ๆก็ไปแจ้งดะไปหมดเลยก็คุณโอมนั่นแหละครับที่เอาคลิปตัดต่อไปแจ้งนะนะฮะโกรธศบิ๊ก so มันก็ใหญ่ขึ้นพูดมาขนาดนี้ต้องให้มันนั่งชี้หรอว่าใครจะผิดใครจะถูกใครจะรอดใครจะไม่รอดพูดมาขนาดนี้ยังต้องให้พูดให้มันชัดๆอีกเหรอคุณไปดูองค์ประกอบทางกฎหมายมาตารา112ดิไปดูองค์ประกอบสิแหมแม่ถามเข้ามาเนี่ยเหมือนกับไม่เปิดดูประมวลกฎหมายมาอาญาเลยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดแป๊บหนึ่งจำไม่ได้หรอกอ่ะผมดูแป๊บหนึ่งนะ เดีย๋ยวผมอ่านองค์ประกอบให้ฟังคือเวลาคนเราจะไปแจ้งความอ่ะเราต้องดูองค์ประกอบด้วยว่าเขากระทาอะไรองค์ประกอบคือเขาทําอะไรอ่ามาตรา1้2สิบพูดใดหมิ่นประมาทองค์ประกอบนะหมิ่นประมาทดูหมิน่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร,ร้ายหมิ่นประมาทไหมดูหมิ่นไหมอ่าแสดงความอาฆาตมาตร,ร้ายไหมหมิ่นประมาทผมว่าไม่ไม่หมิ่นประมาท แสดงความอาคตามาดร้ายไหมผมไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยดูหมิ่นไหมอันนี้ต้องตีความในเนื้อหาที่อาจารย์เบียร์พูดและมีการเปรียบเปยถือเป็นการดูหมิ่นไหมหน่าสนใจเพราะเป็นประเด็นข้อกฎหมายเพราะเป็นประเด็นข้อกฎหมายแต่ถ้าถามว่าเจตนาเขาอะต้องการดูหมิ่นไหมเขาก็ชี้ชัดแล้วเขาไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นแต่ปากอาจจะพังเพลอพูดพูดออกสื่อสาธารณะไปแต่ถ้าถามว่ามันอยู่ใน พระไตรปิฎกที่เขาพูดถึงไหมเออไม่ได้เรียนประเรียนมาไม่ได้จบประโยคไหนมาเลยไม่รู้ครับเพราะงั้นต้องไปดูซิ่ว่าในพระไตรปิฎกเนี่ยคาสอนของพุทธเจ้าเนี่ยมีการเปรียบเทียบไหมแต่เราเราเรียนศาสนามาเนาะในสมัยมมต้นมปลายอะ่ะประถมด้วยมันจะมาหนักๆเอาช่วงมอต้นมปลายเนี่ยแหละแต่ามาหาลัยด้วยอะ่ะเรียนกันจังพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ เลือกเรียนป่ะจําไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่คุ้นๆอยู่ว่ามันมีคําสอนของพระพุทธองค์อยู่เรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบลักษณะแบบนี้อว่าว่าว่าจะต้องกราบไหว้ใครอแต่ผมจําเป๊ะๆไม่ได้หรอกแต่อเนื้อหายตรงนี้นี่แหละที่ต้องมาตีความในทางกฎหมายว่าเข้าเรื่องของการดูหมิ่นไหมดูหมิ่นคืออะไรอีกใช่ไหมจะถามต่อให้หมาดูหมิ่นคืออะไรผมบอกแล้วว่าทุกวันเนี้ คุณจะไปเรียนกฎหมายทําไมคุณหาใน Google นี่แม่งมีหมดเลยยกเว้นแต่ว่าเป็นกฎหมายเฉพาะทางซึ่งต่อให้แม่งเป็นกฎหมายเฉพาะทางจบนิติศาสตร์มาก็ต้องไปเรียนเพิ่มต้องไปอ่านเพิ่มอยู่ดีเพราะเราเรียนกันแค่กฎหมายพื้นฐานดูมินอ่ะคือกฎอในกฎหมายเนี่ยมันจะเขียนเอาไว้ค่อนข้างสั้นเราต้องไปดูคําอธิบายคําอธิบายว่ามันถึงยังไงมินประมาทเนี่ยขอไม่พูดถึงนะเพราะมันไม่เข้าอ่ะคำว่าดูมินเนี่ย ดูหมิ่นหมายถึงการดูถูกเหยียดหยามทําให้อับอายทําให้เสียหายเป็นที่เกลียดชังศบประมาทหรือดา่าส่วนกรณีคาหยาบคายไม่สุภาพคําแดกดันคําสาปแช่งคําขู่อาฆาตคําปรับทุกคำโต้เถียงคํากล่าวติชมตามวิสัยไม่เป็นดูหมิ่นและการดูหมิ่นอาจเป็นการกระทําด้วยวาจากริยาท่าทางหรือโฆษณาก็ได้โดยการกระทําที่เป็นความผิดฐานดูหมิ่นตามมาตรา393นะเป็นการดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้า หรือดูหมิ่นผู้อื่นด้วยกันโฆษณาอันนี้ผมขยายความคำว,ว่าดูหมิ่นให้ครบทุกอันนะแล้วกลับมาย้อนกลับมาดูกันต่อว่าอาจารย์เบียร์ใช้คําเปรียบเทียบอืออาจารย์เบียร์ใช้คําเปรียบเทียบคาเปรียบเทียบตัวนี้ถ้าจะถ้าจะไปพูดถึงมาตาร้อยสิบสองนะดูหมิ่นต้องตีความว่าเข้าหรือไม่เข้าแต่ถ้าถามผมนะมันมันก้ากึ่งไปทางไม่เข้ามันกั้ากึ่งไปทางไม่เข้าคือมันมีการกระทําของอาจารย์เบียร์ ที่ทําให้ต้องมีการตรวจสอบจริงไม่ใช่ว่ายกเมฆมาลอยๆซึ่งอาจารย์เบียร์ก็ยอมรับว่าพูดจริงแต่มันมีเนื้อหาและบริบทการพูดมากกว่านั้นอ่าอันนี้คือมาตรา112นะเพราะฉะนั้นการจะไปฟันธงว่าเข้าไม่เข้าโดยหลักกฎหมายผมคิดว่ามันไม่ผิดในมาตรานี้นะ,ะเฉพาะในข้อหานี้นะเหตุผลก็คือตามที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นี้อันนี้คือเหตุผลนะที่ผมอธิบาย เดี๋ยเผื่อคนไปตัดคลิปเา่าลงฟันธงว่าไม่เข้าต้องฟังเหตุผลด้วยนะตัดไปให้มันทั้งทั้งหมดนะทั้งหมดนะเออส่วนเรื่องการอันไหนต่อนะอืมคือคือผมนันะนะจนะพูดจะดทีขี้เกียจมากเลยวันนี้วันพระจันทร์ใกล้เต็มดวงครับวิญญาณอาจารย์เบียร์เข้าสิงวิญญาณอาจารย์เบียร์เข้าสิงพระจันทร์ใกล้เต็มดวง อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะผมต้องบอกก่อนนะว่าเฉพาะในข้อหานี้นะส่วนในข้อหาอื่นที่ทางพี่ปียรชนายรณชัยท่านไปแจ้งความไว้ผมไม่แน่ใจว่าใช้องค์ประกอบตัวไหนที่ไปแจ้งเพราะผมไม่เห็นแต่รู้ว่าเกี่ยวแต่รู้ว่าเป็นการแจ้งตามพรบรคณะสงฆ์รู้ว่าเป็นการแจ้งตามพรบรคณะสงฆ์แต่มันไม่เห็นนะมันไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรไงเลยไม่รู้ว่าเนื้อหาที่เขา,เาไปพูดม,มันเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่ายเพราะงั้น ถ้าถามเรื่องเกี่ยวกับพรบคณะสงฆ์อันนี้ตอบไม่ได้ไอ้ที่ตอบไม่ได้ไม่ใช่ไม่อยากตอบเพราะไม่รู้ว่าเนื้อหาที่เอาไปแจ้งมันคืออะไรเออถ้าเห็นเรามานั่งดูเออความเห็นทางกฎหมายมันอาจจะต่างกันได้แต่ความเห็นนัางกฎหมายที่ต่างกันเขาอ้างอิงจากอะไรละ่ะเออเออกลัวโดนตัดคลิปเหมือนกันเดี๋ยวพอไปไปมามาปุ๊บอา้าวมีคนไปเอากูด้วยเหรอเนี่ยเล่นกูซะแล้วเพราะงั้น เอาไปให้ทั้งหมดด้วยนะอย่าตัดเฉพาะบางส่วนกูเสียวเหมือนกัน